สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ObantO TV นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม DarK Souls ใน part ที่ 5 นั่นเองครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับใน part นี้เนี่ยเราน่าจะไปสู้กับบอสที่อยู่ตรงประตูตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมมีบางอย่างที่อยากจะทำก่อนที่จะไปสู้กับบอสตรงนั้นนะครับ นั่นคือการไป ฆ่าบอสอีกตัวหนึ่งครับ แต่ก่อนที่เราจะฆ่าบอสเนี่ยเราต้องผ่านไอ้เจ้านี่ไปก่อนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง โอเค ก็เจ้า monster ตัวนี้ครับ ถือว่าเป็น monster รูปสลักที่จะให้ของ บางอย่างที่ดีๆกับเรามาครับ เป็นของที่เอาไว้ใช้สำหรับการตีบวกนะครับ แต่ มาทางนี้ได้ไหม ฮะโอ้ยปาไปไม่ถึงฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องใกล้ไปใกล้กว่านั้นหน่อย ไม่ถึงอีก อ้อ มา เฮ้ยชึบโอ้ยหลบ ไม่ได้การแล้วเดี๋ยว ฟันเอาเลยรัวๆแล้วกัน ไม่ถึง เออชึบเดี๋ยว เดี๋ยว 71เอาไปอีก อ้าวนิ่งนิ่งเฮ้ยเฮ้ยชึบหลบ นั่นแหละ ฟันอุ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหนาฬิกาปลุกผมดัง โอเค ชึบอุ้ยยังโดนอีกเดี๋ยว ดื่มเลยก่อน โอเค นี่ครับเวลาสู้กับบอสตัวเนี้ย เวลาเราจะสู้ง่ายๆเลยก็คือเราพยายามอยู่ตรงบันไดนี้ไว้นะครับเพราะว่าโอ้ การโจมตีส่วนใหญ่ของมันจะผ่านตัวเราไปนะครับแต่ก็เพื่อ มีบางอย่างที่ไม่ผ่านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้โหเกือบตายเดี๋ยวปั๊มเลือดก่อน โอเค อู้ มา ผมคือไพโรแมนซี่อ้อ พยายามทำตัวให้อยู่ต่ำๆชึบหลบไว้ดีกว่า ปลอดภัยที่สุด เอาไปอีก โอ้ยไฟนี่แรงเว้ย เฮ้ยชึบโอ้ เฮ้ย อ้าว นี่นะ อีกที เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบไฟหมด เฮ้ยชึบ อู้ ยังโดนหางยังโดนหางมัน <laughs> มา นี่ นี่นี่โอเค ลาก่อน นี่ครับแล้วก็ได้ Demon Titan มานะครับเป็นของที่เอาไว้สำหรับตีบวก ของบอสนะครับไอพวกอาวุธบอสอย่างหางมังกรอันนี้นั่นเองครับ โอเคแต่ว่าเป้าหมายของเราก็ไม่ได้อยู่แค่ไอตัวนี้นะครับเรายังมีบอสอีกตัวหนึ่งที่อยากจะไปฆ่าก่อน เอาละมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหท่ากอดท่ากอดเดี๋ยว ทำไงดีอู้ อีกที โอ้โหเอา weapon ผมแอดลิกเฉยเลย ตายแล้ว เปลี่ยนอาวุธก่อนเดี๋ยวมันเจ๊ง ถ้า skill นี้ไม่สามารถใช้บ่อยๆได้นะครับโอเคเปลี่ยนอาวุธละ มันสร้างความเสียหายให้กับอาวุธผมอย่างรุนแรงอันนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยรู้สึกเราอุ้ย เอ้ยชุบ ไม่ใช่ทางนี้นะครับเดี๋ยวมันเป็นอีกด้านหนึ่งแต่เดี๋ยวทางนี้เอาไว้ติดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่ <laughs> เฮ้ยไอ้ดอกไม้ตะกี้นี้ครับเป็นของ ที่เอาไว้ใช้สลับแก้พิษพวกเลือดออกนะครับผมแต่ถ้าเกิดมัน drop เป็นสีม่วงอะไรก็จะแก้พวกพิษเลยครับ โอเคแต่ อุ้ยอุ้ยตกใจหมด เออ อุ้ย โอเคอ้าวโอ้ โอ้อย่าตายนะ อย่าตายนะ เฮ้ยชึบโอเค อ้อ เดี๋ยว จิ้มจิ้ม ยอดเยี่ยม โอ้ยตรงนู้นมีของอ่ะแต่ รู้สึกเหมือนอาจจะไปลำบากนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปทีหลังแล้วกัน โอเคครับตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับที่เรายังไม่สามารถเข้าไปได้ ต้องมีกุญแจก่อนครับราคา 20,000 ซื้อได้จากไอ้ช่างตีเหล็กนั่นแหละครับตอนนี้นี่ตีมัน ป๊าบ จุดไฟเดี๋ยวฟื้นเลือดก่อนโอเค เอาละไปลุยกันต่อ ทางไหนอ๋อทางนี้ เอาละเดี๋ยวตัวนี้มันจะมี monster อยู่ เล็กน้อยนะครับ ตื่น ตื่นดิ ไม่ตื่นนะ ฮัลโหล อุ้ยเนี่ยโอ้โหเก็บของปุ๊บตื่นปั๊บ เฮ้ย อ้อ โอ้ อ้อ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว อ้อ โอ้เดี๋ยวผมจะตายแล้วช่วยด้วยผมจะออกไปจากตรงนี้ โอ้ จิ้มก่อนเลยแล้วกันเสียเวลา อ้อ โอเค จิ้ม อ้อ โอ้ตะกี้นี้มันจะกอดผมนะครับมันรุนแรงมากท่านั้นไม่สามารถป้องกันได้ โอเคฮู้ รอดสักที โอ้เสียน้ำยาไปตั้งหลายขวดนะ <laughs> กลับไปเอาน้ำยาก่อนดีไหมเออกลับไปเอาน้ำยาก่อนแล้วกัน ไม่ต้องเข้าไปนะ นั่นแหละ โอเค อุ้ย โห อ้อ โอ้โหอย่าบอกว่าไอ้3ตัวตะกี้นี้มันตามผมมานะ ใช่ไหม เออ นั่นแหละจิ้ม2ทีตาย โอ้ น้ำยาเพิ่มพลังผมยิ่งน้อยๆอยู่ด้วยโอ้โหแล้วก็มีไอ้ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราผมต้องค่อยๆไป นี่ตัวนี้มีพุ่มไม้ฮะตื่น เอ้าไม่ตื่น รู้สึกมันจะตื่นตอนผมเข้ามาด้านนี้นั่นไงใช่จริงๆด้วยอันนี้มีอุ้ย โอเคโอ้ โอ้ย ตีมันไม่ตายอ่ะ โอเค ลาก่อนเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ทำยังไงกับมันดี โอเค นั่นแหละ โอ้ยเลือดหายไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมไม่น่าจะตายอีก โอเคมี Humanity เป็นเลือดสำรองอยู่นะครับไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องอ้อมนิดหนึ่งเฮ้ยไอ้นี่มันตื่น มามันตื่นมาแล้ว จิ้ม จิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเค โอ้ย อ้อ โอ้ เดี๋ยวเอื้อ ตายเลยอ่ะ เยี่ยมจริงๆ ผมว่าจะไม่ตายแล้วนะแต่สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีฮะ กลับมาเป็น Hollow เลยอ่ะ ผมไม่ได้ต้องการให้เป็น Hollow นะ แต่ผมต้องการเป็นมนุษย์ครับเพื่อที่ว่าผมจะสามารถ โอเค ผมต้องการเป็นมนุษย์นะครับเพื่อที่จะสามารถ summon ผู้ช่วยมาช่วยสู้กับบอสตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถตายได้อีกแล้วนะครับเวลาเจอไอ้นั่นเราต้องระวังกว่านี้ฮะ ทำยังไงกับมันดีเนี่ยมันมีท่าอะไรก็ไม่รู้อยู่ ผมต้องปาไฟไปก่อน ไฟ อ้าว โอ้โหเข้านิดเดียวเองเอ้ยชึบหลบหลบ เข้ามาเอ้ยหลบได้ จิ้ม จิ้มโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เอ้ยหลบเกือบละ โอเคอย่าใช้นะอย่าใช้ skill นั้นนะ เฮ้ยมันใช้แล้วมันใช้แล้วทำยังไงดีต้องทำยังไง ทำยังไงถึงจะหลบ skill นั้นได้ ปาไฟไปเอื้อ เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย อู้ มา โอเค โอ้ย จิ้มอีกทีเดียวนั่นแหละ ฆ่าได้สักทีตัวนี้ลำบากมาก เอาล่ะ โอเคตอนนี้เจอซากปรักหักพังแล้วเราก็จะต้องทะลุซากนี้ไป อุ้ยยังมีอีกตัว แย่แย่แล้วแย่แล้ว จิ้มก่อนได้เปรียบอุ้ยมันใช้พลัง ใช้พลังมันใช้พลัง พลังนี้หลบยังไงไม่รู้ มันคือพลังอะไรก็ไม่รู้แต่ ถ้าเกิดผมหันหน้าไปหามันผมอาจจะติด สถานะอะไรนั้นได้ ใช่ไหม อุ้ยชึบหลบหลบหลบ โอเคผมคิดว่าผมน่าจะ หลุดจากสถานะของนั้นแล้ว เฮ้ยชึบ นี่นะอุ้ยยังโดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบ โอเคทีเดียวนั่น ยอดเยี่ยม โอเคครับแล้วเราก็ไปต่อนะ เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรตามมาแต่ไม่มีโอเคเอาละ ทีนี้นะครับคนที่ผมจะเรียกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ โอเคเอาละมาเลย นี่ผมซัมมอนนักเวทมนต์ที่ชื่อว่าเบทิสมา เพื่อที่จะช่วยผมในการต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึง บอสตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้อาวุธแรงๆสักหน่อยในการตีมันไม่กี่ทีตาย ก็ใช้นี่ละกันน่า โอเค เอาละ พร้อมยังไปลุย แวบมาแล้วครับ โอเค เพราะว่ามันเป็นตัวตีระยะไกลครับซึ่ง มันอยู่ไกลมากๆเลยแล้วผมตีมันไม่ถึงก็เลยต้องให้ คนคนนี้คอยช่วยเหลือโอ้ ตีมันสิ ตีมัน โอ้ย ทำไมอ่ะ นี่ โอ้ ดื่มเลือดก่อน โอเค มาอย่าผมร่วมด้วยช่วยปลาถ้ามันถึงนะ เฮ้ย ชุบชุบชุบหลบ ปลาไปปลาไป ไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึง <laughs> ตี ช่วยมัน ตีมันแล้ว เออ นั่นแหละ ตีมันอีกที โอเค สู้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 เดี๋ยวผมให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ้าวอ้าวอ๋อตอนนี้มันร่วงแล้ว ผมตีได้ โอเค เออ โอเค เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันใช้พลังอ่ะ ผมไม่มดน้อยผม ใจเย็นๆนะ สู้ๆ ผมให้กำลังใจ เฮ้ย มันหันมาหาผมแล้ว เฮ้ย ชึบ อุ้ยหลบ โอเค อีกทีเดียว อีกทีเดียว อย่า โอ้แสงเลเซอร์ มันมีเลเซอร์ โอ้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง นั่นแหละ เย้ ตายแล้ว <laughs> นั่นแหละ ขอบคุณครับ ที่ช่วยเหลือในการต่อสู้ครั้งนี้ โอ้ย ได้ Humanity ด้วย สุดยอด น่า โอเค เอาละ ตอนนี้ ผมมีอันนี้ 21,000 ละ แล้วก็จะขึ้นไปเก็บของด้านบนกัน โอเค โอ้ทำไมสูงจัง จะถึงยังเนี่ย ถึงแล้ว โอเค นี่แหละ นี่ครับ เป็นคน อบอุ้มของอะไรสักอย่างไว้ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นช่างตีเหล็กเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ก็ไม่รู้นะ โอเค ไม่เป็นไร เก็บก่อน Watchtower Basement Key Divine Ember นี่ไง Divine Ember Homeward Bone อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ ผมมีไอเทมที่ชื่อว่า Homeward Bone ใช่ไหม เดี๋ยวผม เอามาใช้หน่อยดีกว่า จะได้กลับไปเลย เอามาแทนอันนี้แล้วกันนะ โอเค ปั๊บ เย้ ตันตันมาแล้ว นั่งพักก่อน โอเค เฮ้ย ผมสามารถซ่อมของได้นี่ เออ นี่ไง ซ่อมเลย โอเคครับ ตะกี้นี้เราได้ไอเทมชิ้นนี้มานะครับ ก็คือ Divine Ember ครับ เป็น ของที่สามารถทำให้เราบวก อาวุธให้เป็นธาตุ Divine ได้ครับ ก็จะสามารถต่อสู้กับพวก Undead อะไรอย่างเงี้ย Necromancer ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ แล้วตะกี้นี้เราก็ได้กุญแจมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Watchtower Basement Key เขาบอกเป็นกุญแจที่ ใช้สำหรับปลดล็อกbasement of the Watchtower นะครับ ก็คือไอ้ที่ที่เราเจอกับ Havel นั่นเองครับ เป็นกุญแจที่เอาไว้สำหรับเปิดประตูไปสู้กับ Havel ซึ่ง Havel เขาได้อธิบายไว้ว่า ใน basement of Watchtower เนี่ยก็ได้กักขัง ฮีโร่คนหนึ่งนะครับวีรบุรุษผู้หนึ่งที่ได้กลายเป็น Hollow เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถูกกักขังไว้โดยเพื่อนของเขานะครับ ซึ่ง เพื่อนสนิทของเขานะครับ ซึ่งเมื่อเราดูที่ Havel Ring ดีๆแล้วเนี่ย เราจะพบว่า Havel เนี่ยเป็นสหายเก่าของกวินครับผม เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้ากุญแจนั้นกับแหวนนั้นเนี่ย เลยเฉลยว่าคนที่ขัง Havel ไว้ใน Watch Tower ตรงนั้นนะก็คือลอร์ดกวินนั่นเองครับ น่าโอเคไหมสามารถผูกเรื่องเข้าด้วยกันได้แฮะ <laughs> แล้วหลังจากที่เราได้ DY อันนั้นมาแล้วเราก็จะ ทำอะไรต่อดีเอ้ยเอ้ยตัวนี้ มีของอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้โอ้ชิปเปอร์ เออ เออ นั่นแหละ ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีของอยู่ แต่มันมีของอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วผมจะไปตรงนู้นยังไงเอ่ย ใครรู้ช่วยบอกผมที เดี๋ยวผมลอง เดินตามสัญชาตญาณดูสิ ว่าจะไปได้ไหม ไปไม่ได้อะ <laughs> นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ ไม่ไปก็ได้ ไม่ไปตรงนั้นก่อน เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องแวะมาแถวนี้อีกทีนะครับ เพื่อทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหา blacksmith กันนะครับ สวัสดีครับ ผมมีของมาส่ง
My, that's a rare ember you have there. I have seen one of those before. It's the ember of a divine blacksmith. Might you consider leaving that with me? I could produce divine weapons with a flame such as that.
โอเคครับ ผมจะให้ของเขา
Well, thanks for that. You've made a fine decision. You soon shall see.
โอเค ตอนนี้ก็สามารถ ทำอาวุธของผมให้เป็น DY ได้แล้วนะครับ ธาตุ DY อันนี้มั้ง เออ ใช่ แต่ว่าผมยังไม่มีอาวุธที่อยากจะให้มันเป็นธาตุ DY นะ ก็เลย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ยังไม่ต้องใช้ธาตุ
I'll be seeing you then.
DY ตอนนี้ด้วย
Be careful out there.
แต่เดี๋ยวในอนาคตก็จะต้องใช้นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ ของจาก
Oh, there you are.
พ่อค้าคนนี้นิดนึง นะครับผม
Go away, never heard. <laughs>
ก่อนที่เราจะไปสู้กับบอสกันเอาละ ของที่ผมอยากจะซื้อเนี่ยก็คืออะไรก็คือ Resident Key ครับ ตัวนี้เป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดบ้านในที่ บ้านที่ผมไม่สามารถเปิดออกได้ในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ว่าจะซื้อธนูไว้ใช้ติดตัวสักเล็กน้อยนะครับ 210 อันแล้วกัน โอเค ขอบคุณครับ เพื่อนๆทุกท่านอาจจะจำบ้านหลังนี้ได้นะครับ ที่ตอนนั้นผมอยากจะเปิดประตูบ้านนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เอ๊ะ หลังไหนวะ หลังนี้หรือเปล่า เออ หลังไหน หลังนี้แหละ ผมก็ต้องไปซื้อกุญแจเจ้า Resident Key อันนั้นมาก่อนนะครับ เพื่อเปิดบ้านหลังนี้ น่า โอเค เอาละ น่า เจอคนด้วย สวัสดี
Brilliant. You opened the door for me. Thank you. I'm saved. I thought I might never escape. I am Griggs of Vinheim, a sorcerer of the school. I am much obliged for your assistance. Thanks to you, I may now resume my travels.
โอเคครับ ดีใจที่ได้ช่วยนะ อันนี้มีอะไรมาให้ไหมมีของให้ โอ้ ว้าว ขอบคุณครับ ชน ต้องระวังอย่าไปตี NPC นะครับ เดี๋ยวมันจะตีเรากลับ แล้วเราก็ไม่สามารถกู้อะไรคืนมาได้ครับ เมื่อเราทำเสียไปแล้ว ไม่มีคนตายด้วยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสู้บอสกันนะครับ แต่ว่า <laughs> ก่อนที่เราจะไปสู้บอสเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมตายอีกแล้วครับ <laughs> เพิ่งกลับเป็นคนก็ตายซะแล้ว ไม่เป็นไร โอเค เอาล่ะ เราไปสู้บอสให้หายเครียดดีกว่า มา แตนแตนแตนคาปาเดมอนครับ อุ้ย อ้อ เดี๋ยว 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 โอ้ย ไอหมาบ้า เราต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับ เพื่อจัดการกับหมาให้ได้ก่อน นี่ โอ้ เดี๋ยว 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 เติมเลือด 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 อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว บอสมันจะขึ้นบันไดตรงนี้ โอ้โห โดนอีก อ๋อ ไอหมา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเค แล้วก็เหลือแต่บอสละ หมาตายก็เหลือแต่บอสนะครับ ก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่ง <laughs> มั้ง เอายังไง เอ้ยเชื่อป่ะ มาคุณบอส ปลา โอ้โห เข้าทีละ100 เดี๋ยว เฮ้ย เชื่อปุ๊บ กันก่อน โอเค วู้ มา 2จังหวะ รู้สึกมันจะฟัน2จังหวะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ท่าอะไรอ่ะ อ้า โอ้ ตกใจหมด นะ เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โอเค เปลี่ยนอาวุธด้วย โอ้ โอ้ มันมีท่างี้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกใจอย่า ปาไปเอ้ยชึบลงล่างโอเค อู้ เอาอีกทีหนึ่งนะ ปาไป เฮ้ยชึบมันตะคุบมาแล้ว เจอปลาสวน หนึ่ง สองฟันฟันเฮ้ยชึบเดี๋ยวตกใจตกใจเอ้ยจ้า โอ้เย้ อือหือได้กุญแจครับ Key of Depth มา แค่นี้เหรออ๋อ Humanity กับ Home Guard โอเคก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ยชึบปะ ลืม ลืมไปเลยว่าตัวกี้แอบอยู่อุ้ย โอ้ โอ้จะตายละ เดี๋ยว สู้กับบอสอะไม่ค่อยตายหรอกผมอะ <laughs> จะตายกับไอ้พวกลูกน้องตัวเล็กๆพวกนี้แหละ <laughs> โอเค เปิดประตูนั่นแหละ โอเคครับเราก็ กลับมาเจอกับผู้ชายคนนี้นะครับซึ่ง เราได้ช่วยเขาไว้ในบ้าน Resident อันนั้นนะใช่ไหมครับ
Oh, hello. I regret meeting you under such compromising circumstances. At least we both made it back unscathed. Incidentally, would you care to learn any sorceries? You're clearly talented, and besides, I owe you. Of course, we will require some materials, but I'm happy to teach you some elementary spells. Are you interested?
มันต้องสนใจอยู่แล้วสิ
Splendid. Very well. I am pleased to have a chance to give something back. Well then, let's get started straight away.
ไหนดูซิขายอะไรบ้างอ่ะโอ้โหเวทมนต์นะครับ magic โอ้แต่ต้องใช้ค่า INT น่ะผมยิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีค่า INT อยู่ แต่เดี๋ยวเอาไว้ร้อยนั่นเนี่ยลองคุยอย่างอื่นมีอะไรคุยไหม
Have you heard of Big Hat Logan? Master Logan is a great sorcerer and my teacher. Both of us came to this land as undead. But one day he departed, leaving only a note. I suppose he wished to keep me out of harm's way. But where does that leave me? I have dedicated myself to sorcery, but Master Logan could find no use for me.
อืม
Goodbye then. Do stay safe.
อ๋อผมจำได้แล้วตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเคยคุยกับอัศวินคนนี้อยู่แล้วเขาบอกว่า มีนักเวทคนหนึ่งนะครับลงไป ที่ชั้นใต้ดินอะไรประมาณนั้นนะเพื่อตามหาคนที่ชื่อโลแกนอ่ะ แล้วก็ไม่เจอคนนั้นอีกเลยผมสงสัยว่าน่าจะ หมายถึงผู้ชายคนนั้นนะครับผม โอเคเอาล่ะ
Did you see her? That virtuous little maiden, complete with followers in tow? They're probably going straight to pillage graves. I've heard enough about Milady for a lifetime.
อะไรอ่ะ พูดถึงอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
How did that nutty sorcerer make it back? Unexpected. But I suppose stranger things have happened.
โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวสำหรับ part นี้ครับผมก็ขอค้างเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ